ต่อครับต่อครับ
เอาต่อสาวสองครับทำจอกไม่ใช่สายหลองครับ
ไอ้ยะ
เอายกที่หนึ่งยกที่หนึ่ง
ซ้าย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 ขวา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 คู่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 หลังหลังหลังขวา เฮ้ยเขาสบาย
ขาดคอ
ดำมาแล้วดำมาสู้กับไอ้เขียวเลย
สู้ไก่เกียวเลย
ไอ้แดงน้ำเงินมาแล้ว
เอาเอา
เฮ้ย ตั้ม
เออ
ตั้มมวย
เฮ้ยสงสัยจะเมาอ่ะ
เฮ้ย เตะเตะ อันนี้ยังไม่เตะ
กินปากเยอะ
ตั้มไอ้แดงมาแล้ว ไอ้แดงมา
โอ้โหมือจูดนะ ฮะให้น้ำมาโอ้ไหนพี่เลี้ยว
ได้เลย ได้ใส่น้ำหน่อยน้ำหน่อย
เฮ้ยใส่น้ำก่อนให้น้ำหน่อย เฮ้ยให้น้ำเรานี่เราเหมือนน็อกเลย นึกว่าทอมมาเตง
มันไม่ได้ มันเป็นน้ำแบบเป็นน้ำเลย เอาเสียงมาไหม มีเสียตะไหมครับอยู่นั่นนี่ครับเสียตะ
เฮ้ย แบบไหนนี่
โอ้อ่านลงมาด้วยขึ้น
ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เย็นไม่เย็นมาเอาตังค์คืน
เอามาคืนสามร้อย
ให้ให้คืนเลยสองพัน
เฮ้ยคือสองพันเลยเหรอ
ตรงนั้นก็ได้มั้ง
ตรงนั้นแหละ
มันเชยไปเพิ่มห้าเลย
ไม่ยอมคนเครื่องเสียงมาเลยเหรอวะ
แฟนไหนแฟนไหน
ฮะ
วันนั้นมุกไปทางไหน ยูเทิร์นนั่นก็
ตรงไปเลยเขาตรงไปเลย
อ๋อไปเข้าตรงบ้านถนน
ไม่รู้เขาไปเข้าตรงไหนก็ออกไปพร้อมกันอ่ะแต่เขาก็มุกก็ตามหลังผมไปแล้ว ผมยูเทิร์นใช่ไหมเขาตรงไปเลย
อ๋อไปเข้าฝั่งบ้านถนนมั้ง
มันไม่รู้ไปเข้าทางไหนแต่ ดูดูเจ้าของวันเกิด โมโหรีเราทำไมดับวะ สงสัยโทรศัพท์แบตหมด โอ้ แม่บ้านให้แม่บ้านทำไหม
แม่บ้านโมอาบน้ำเหงื่อออก งานนี้ต้องขอขอบคุณเสียตะครับเดินทางมาร่วมกับงานอุปสมบทยิอุปสมบท
<laughs>
งาน
เสียหมูเสียหมูฝากมา happy birthday ด้วยว่าไม่ได้มา
ครับผม
อืม
ก็ขอขอบคุณเสี่ยหมูนะครับถึงจะไม่ได้มาก็ถือว่าไม่ทิ้งกันนะครับผม
อืมจะมาก็
มันก็ลำบากนะมันคือเราไม่ได้บังคับว่าอะไรก็คือถ้าพวก
อืม
อ่าพวกพี่ๆเพื่อนๆทีมงานมาเราก็ต้อนรับครับพร้อมต้อนรับเสมอเพราะบางที
อืม มัน
ตอนนี้เฟซก็เล่นไม่ได้
อืม เฟซบุ๊กเล่นไม่ได้สมน้ำหน้าครับ ส่งแต่รูปอะไรไม่รู้ <laughs> ก็มายินดีกับเอ่ออวยพรวันเกิดเสี่ยอันนะวันนี้นะแต่ยังไม่ถึงเวลาครับตอนนี้เอาแค่น้ำจิ้มไปก่อน
พอถึงเวลาไม่รู้จะโดนอะไรบ้างเนาะ
<laughs> วันเกิดปีละครั้งโดนโดนไปเถอะ
<laughs>